เอายัง สวัสดีทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้จะมาถอนผมงอกกัน ผมลูกค้าอาจจะเป็นสีทอง มันจะคันนะผมขึ้นมันๆเนี่ย มันเส้นสั้นๆเป็นหนวดแมวนะคะ
ก็จะ อืมก็ค่อยๆไล่ไป
ค่อยๆไล่ออก แบบสบายนะคะลูกค้า ร้านนี้จะถอนมันมาก เส้นกระหนวดแมวกำลังคันนะ เราต้องไล่เป็นช่องก่อน อันนี้มาถอนนี่ลูกค้าแบบมานอนได้สบายค่ะวันนี้ ช่างก็ถอนมัน ช่างต้องเรียงตรงไหนก่อน ส่วนกลางก่อน
แล้วก็ไล่ซ้ายไปขวา
ดูนะคะ ดูเนี่ยมันโอ้โห พอถอนเส้นแรกก็คันเลย เวลาลูกค้าถอนเนี่ยโอ้ทำไมมันนะคัน พอถอนตรงที่เส้นออกมานะโห มันคันที่คันๆมันก็หาย เส้นกำลังสั้นๆมันๆ มาดูการถอนของน้อง ไม่แพงนะคะ สนใจก็มาได้ ชั่วโมงละ90 บาทค่ะ นอนถอนเก่งมาก อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำนะอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ คันมากๆเลย ออกไปเส้นเหมือนขึ้นสวรรค์ ผมงอกแล้วมันจะงอกไวมาก ว่าเวลาเราโกกทำไม เอ๊ะ อาทิตย์หนึ่ง ผมขึ้นแล้ว ยาวไวแท้ๆเรามาดูผมงอกว่าอาทิตย์หนึ่งอะถอน2 ครั้งก็ยังมีนะคะ บอกก็พูดด้วยสิ
ก็ถอดไล่ตามร่องเลยนะคะ
ร้านนี้ถอนมันนะคัน นอนด้วยกินด้วย นอนถอนก็ได้สบาย แอร์เย็นๆนะคะ สนใจก็มานะคะ ชั่วโมงละ90 บาท พอดึงมาเหมือนหายคันเลย ใครคันๆก็มาได้นะคะ ร้อนๆมานอนผึ่งแอร์เย็นๆแล้วก็ถอนผมงอกนะ บรรยายด้วย ตรงจอเนี่ยจะมันมากเลยคัน ดูการดึงก็รู้เลยว่าโอ้โห ช่างจะถอนเก่งมากรับจ็อบ วันหยุด ทำไมผมงอกต้องคัน คันเพราะว่ามันเกิดใหม่ไง จะรู้มามันก็เลยเกิดการความคัน ชั่วโมงก็หมดหัวพอดีสีผมกับสีผมงอกจะเป็นสีเดียวกัน นี่ดูนะคะ มันมากๆถอนนอนเพลินๆ พอถอนไปลูกค้าก็หลับ หัวทิ่มหงาย ง่วงเนาะ
นี่ก็มาถอนข้างหลังต่อนะคะ แล้วก็ค่อยๆเวก ซ้ายขวาเหมือนเดิม
มองสนใจมัน
นี่มันจะมีเส้นแขวงนะ
นี่ก็ถอนด้านหลังเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะทุกคนที่ติดตาม ด้านหลังมันจะไม่ค่อยมีผมหงอกเท่าไหร่ มองไป
นี่มันจะมีคนเล็กๆนะ นี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย